ฮัลโหล ขึ้นเขาลงห้วย ไปหมดเลยไปไหนไปด้วยกันต้องพกแชมพูฮาวิล่าไปด้วย จะไปไหนก็ตาม ตอนนี้ยิ่งมาทะเลไม่ว่าจะเป็นในสระว่ายน้ำคลอรีน หรือไปที่ทะเลกลางทะเล น้ำทะเลเอง ก็ทำให้สภาพผมเราสามารถเสียได้ รวมทั้งแสงแดดด้วย สิ่งที่หนูมั่นใจมากที่สุดก็คือแชมพูฮาวิล่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าฮาวิล่าเนี่ยเขาเป็นสมุนไพรสด ไม่ใช่สารสกัดนะคะ เป็นสมุนไพรสดที่หนูไว้วางใจมากๆ หัวใจสำคัญจะอยู่ที่แชมพูค่ะ ทุกครั้งขึ้นจากสระหรือกลับจากทะเลหนูก็จะสระด้วยแชมพูฮาวิล่าก่อนอันดับแรก แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยครีมนวด เอานวดแค่ปลายๆนะ นิดหน่อยเท่านั้นเอง นอกนั้นผลิตภัณฑ์อื่นๆของฮาวิล่าก็สามารถลอง add ไลน์เข้าไปในฮาวิล่าเดี๋ยวหนุ่มจะเขียนให้ในหน้าเพจนี้นะคะ ลอง add ไลน์เข้าไปสอบถามดูได้ ทุกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเส้นผมหนุ่มไว้ใจฮาวิล่าค่ะ